ขอน้อมบูชา บุญแห่งทาน คือการให้ บุญแห่งศีล คือการถือศีลห้า และสำรวมกาย วาจาใจ ให้สงบนิ่ง การภาวนา คือการทำสมาธิ ปรับจิตตนเอง ให้สงบ ให้ร่มเย็น และมีความสุข บุญสามประการนี้ ลูกได้ปฏิบัติแล้ว ลูกขอน้อมบูชา พระพุทธองค์ น้อมบูชาครูบาอาจารย์ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้ และทุกๆที่ที่ให้วิชาความรู้แก่ลูก ขอน้อมบูชาครูบาอาจารย์ ถวายบูชาครูบาอาจารย์ ด้วยศรัทธา และขอตั้งจิต อุทิศบุญกุศล ทานศีลภาวนา ที่ลูกได้ปฏิบัติ ที่ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลนี้ ในชาตินี้ และในจิตวิญญาณ ดวงนี้ ขออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าชาติใด ภพใดภูมิใด ขอให้ท่านทั้งหลาย จงรับบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า อุทิศแผ่ให้ในวันนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ